ไม่ใช่เบ๊มหาอำนาจ ไทยประกาศชัดไม่ยอมก้มหัวให้สหรัฐ พร้อมตอบโต้รุนแรงค่ะ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาชื่อของประเทศไทยถูกดึงเข้าไปอยู่ในประเด็นร้อนระดับโลก หลังมีรายงานจากสื่อสหรัฐอย่าง Fox News ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์เตรียมพักหรือระงับการพิจารณาวีซ่าถาวรสำหรับผู้สมัครจากกว่า 70 ประเทศทั่วโลก ซึ่งมีชื่อของไทยรวมอยู่ด้วยค่ะ ข่าวนี้นะทำเอาคนไทยจำนวนไม่น้อยตกใจ เพราะคำว่าระงับวีซ่าถาวร ฟังดูเหมือนจะถูกปิดประตูใส่หน้ากลางเวทีโลก แต่เมื่อดูรายละเอียดจริงๆ เรื่องนี้ไม่ใช่การสั่งแบนคนไทยแบบเหมาเข่งอย่างที่หลายคนเข้าใจ โดยข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ระบุว่ามาตรการดังกล่าวเป็นการทบทวนและเข้มงวดกับกลุ่มผู้ขอวีซ่าถาวร หรือ Immigrant Visa โดยเฉพาะกลุ่มที่เจ้าหน้าที่ประเมินว่ามีความเสี่ยงจะกลายเป็นภาระของรัฐ หรือที่เรียกว่า PublicCharge เช่นต้องพึ่งพาสวัสดิการรัฐบาลในระยะยาว พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือสหรัฐกำลังคัดกรองหนักขึ้น ไม่ใช่ปิดประเทศ และที่สำคัญมาตรการนี้ไม่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ไม่เกี่ยวกับแรงงานชั่วคราว ไม่เกี่ยวกับคนไปเรียนไปทำงานแบบวีซ่าชั่วคราว ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่จะเดินทางเข้าสหรัฐอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นแหล่งข่าวจากบลูมเบิร์กยังยืนยันอีกว่า สหรัฐเองก็ไม่อยากกระทบเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 2026 และโอลิมปิกปี 2028 ซึ่งต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวและแรงงานต่างชาติจำนวนมาก แต่ประเด็นที่ทำให้ข่าวนี้เดือดขึ้นมา คือการที่ชื่อของประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่ถูกจับตา แม้ตัวเลขจะชี้ว่า คนไทยที่พึ่งพาสวัสดิการของสหรัฐอยู่ในระดับกลาง ไม่ได้สูงติดอันดับต้นๆแบบบางประเทศในลิสต์ก็ตาม ตรงนี้เองค่ะ รัฐบาลไทยไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่าตามข้อมูลที่ไทยได้รับ สหรัฐยังไม่ได้ระงับวีซ่าถาวรอย่างเป็นทางการ แต่เป็นเพียงการพักการพิจารณา เพื่อทบทวนระบบตรวจสอบใหม่ ซึ่งเป็นสิทธิของแต่ละประเทศในเรื่องของความมั่นคง โดยไทยเข้าใจในจุดนี้ และไม่ได้โวยวายหรือเล่นบทเหยื่อ แต่ในขณะเดียวกันจุดยืนของไทยก็ชัดเจนไม่แพ้กัน รัฐมนตรีต่างประเทศย้ำตรงไปตรงมาว่า หากการดำเนินการของสหรัฐเข้าข่ายเลือกปฏิบัติ หรือไม่มีเหตุผลอันสมควร ไทยก็พร้อมมีมาตรการตอบโต้ที่เหมาะสม คุยกันแบบไม่อ้อมค้อม ถ้าคุณเข้มเราโดยไม่แฟร์ เราก็มีสิทธิ์เข้มกับคุณเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวีซ่าคนอเมริกันให้ละเอียดขึ้น การทบทวนสิทธิพิเศษบางอย่าง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การขู่ แต่คือหลักการทูตสากลที่เรียกว่าต่างตอบแทน นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า ประเทศไทยวันนี้ไม่ใช่ประเทศที่นั่งรอความเมตตาจากมหาอำนาจเหมือนในอดีต ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไทยเริ่มแสดงจุดยืนชัดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในประเด็นชายแดน การเจรจากับเพื่อนบ้าน รวมไปถึงการวางตัวระหว่างมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐ เราเลือกยืนบนผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ไม่เลือกข้างใครแบบหลับหูหลับตา และไม่ยอมให้ใครมากำหนดชะตากรรมของเราเพียงฝ่ายเดียว ดังนั้นข่าวเรื่องระงับวีซ่าครั้งนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าโลกกำลังเข้มงวดขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นสัญญาณว่าไทยเริ่มถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีน้ำหนัก มีศักดิ์ศรีและมีอำนาจต่อรอง และนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้บางฝ่ายต้องคิดให้รอบคอบขึ้น ก่อนที่จะขยับทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย เพราะว่าวันนี้ไทยไม่ได้ยืนอยู่ในจุดเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ